เรามาดูภูมิทัศน์การลงทุนโลกกันบ้างเวลาที่พูดถึงภูมิทัศน์โลกปัจจัยสำคัญมากๆก็คือท่าทีของ Fed ว่าจะมี rate cut เมื่อไหร่หลายคนบอกว่าน่าจะเป็นกันยายนเร็วไปไหมและจะทำให้ภูมิทัศน์การลงทุนเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรติดตามได้ในช่วงของ Invest Now ครับ แขกรับเชิญของเราในช่วงนี้คุณหน้าคุณตากันดีครับผู้อำนวยการอาวุโส Investment Product Selection and Partnership ธนาคารไทยพาณิชย์พี่เอ็มรุ่งโรจน์เสกสรรวิริยะพี่เอ็มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเอ็ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าใครก็คาดการณ์นะคะว่าธนาคารกลางสหรัฐจะลดดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบนี้คือเดือนกันยายนคุณเอ็มมองแบบนั้นไหมคะแล้วก็จะเร็วไปหรือเปล่าเพราะหลายคนก็บอกว่าถ้าทรัมป์มาเงินเฟ้ออาจจะดีขึ้นอีกเรามองยังไงกับประเด็นนี้บ้างคะ
ครับคุณนิดคุณเฟิร์น จริงๆ ตอนนี้เนี่ย ความคาดหวังของตลาดนะครับผมจริงๆรูปทางซ้ายเนี่ยบอกถึงความคาดหวังของตลาดว่าตลาดมองอย่างไรนะครับคืนนี้มีประชุมของ Fed นะครับผมความคาดหวังของตลาดคือเชื่อว่านะครับประธาน Fed นะครับน่าจะออกมาบอกว่า ขอรอดูสถานการณ์อีกนิดนึงเพื่อยืนยันว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันลดลงมาจริง และจะต้องมีการ take action เรื่องของการปรับเรื่องของตัวเลขเรื่องของนโยบายทางการเงิน หรือมีการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับผมสมมติก่อนนะครับว่าเกิดขึ้นจริงนะครับผมรูปทางขวาก็จะตอบว่าทำให้อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงหรือที่เราเรียกกันว่า real yield เนี่ย ของสหรัฐนี้ก็ปรับลดลงมาจากเดิมที่เคยสูงสุดนะครับก็จะลดลงมาทันทีแต่ว่านี้เป็น
ค่ะ
good news ไหมครับสำหรับในฝั่งของฝั่งตลาดการเงินนะครับหรือฝั่งของตลาดโลกเนี่ยจริงๆเรื่องนี้ต้องตอบว่า ไม่ได้ good news เสียทุกเรื่องนะครับผมต้องเข้าไปมองว่า Fed เนี่ยมีความคิดอย่างไรนะครับหากว่าจะต้องลดดอกเบี้ยในรอบนี้นะครับผมแต่ก่อนพูดไปตรงนี้นะครับแต่นิดนึงนะครับว่าปกตินะครับโดยธรรมชาติเนี่ยช่วงฤดูการเลือกตั้งเนี่ย Fed มักจะไม่ทำอะไร ถ้าอยากจะทำเนี่ยก็ควรจะต้องทำในรอบหรือ 2 รอบนี้แล้วนะครับผมถ้าเกิดเป็นช่วงเลือกตั้งนี่ Fed มักจะ keep silence สักพักหนึ่งนะครับถ้าเกิดในรูปนี้นะครับในรูปถัดไปจะเป็นตัวบอกว่า เอ๊ะแล้วมีมุมมองอะไรยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดว่า Fed อยากจะลดดอกเบี้ยคือเรามองกันมาตลอดนะครับว่ารอบนี้เนี่ย การลดดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น Healthy Cut ได้ไหมนะครับ Healthy Cut หมายถึงว่าการ cut รอบนี้เกิดจากการลดดอกเบี้ยเนื่องจากเศรษฐกิจเนี่ยจริงๆแล้วยัง healthy อยู่นะแต่การ cut เพื่อ accommodate หรือว่าเพื่อปรับปรุง หรือเพื่อปรับจูนอะไรบางอย่างในฝั่งของเศรษฐกิจที่ยังดูอ่อนแอ ถามว่ามีอะไรที่พอเป็นไปได้ไหมนะครับถ้าเกิดว่า Fed จะ cut แล้วมามองในเรื่องดอกเบี้ยนะครับผมเห็นอยู่หลายๆเรื่องนะครับผมเรื่องแรกก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย เงินสะสมนะครับหรือเงินฝากเนี่ยที่หลายๆท่านได้เข้าไปจับตาดูนะครับว่าจากเดิมที่เคยสูงขึ้นมาเนี่ยมันลดลงมาหมด มองเห็นอะไรครับมองเห็นว่าในเรื่องของตัว กำลังการบริโภคในอนาคตของทางฝั่งสหรัฐเนี่ย ก็มีโอกาสปรับตัวน้อยลงนะครับผมคือการขยายตัวของการบริโภคเนี่ยจะน้อยลงละเริ่มจะชะลอตัว นะครับผมเรื่องของตัวอัตราการผิดนัดชำระหนี้นะครับผมในฝั่งของพวก consumer credit ก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับผมรวมถึงนะครับผมภาระของรัฐบาลนะครับในการที่จะคงดอกเบี้ยระดับสูงนะครับทำให้ภาระจ่ายดอกเบี้ยของตัวเองนะครับพันธบัตรรัฐบาลนะครับอยู่ในระดับสูงเนี่ยก็จะแบ่งเบาหรือลดทอนลงไป เพราะฉะนั้นการลดดอกเบี้ยรอบนี้เป็น healthy cut ได้จริง นะครับผมแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ช่วย tune up หรือ fine tune นะครับในเรื่องของเศรษฐกิจบางภาคส่วนนะครับที่ยังดูอ่อนแอเนี่ยให้มันดูแล้วมีรูปร่างหรือมีสภาวะที่ดูดีขึ้น
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมมองเห็นด้วยนะครับคุณวิคุณเฟิร์นครับ
ค่ะ
ครับพี่เอ็มผมถามเพิ่มเติมอย่างนี้โดยปกติแล้วเนี่ยพอมี rate cut ปั๊บเนี่ยตลาดหุ้นก็จะต้องดูดีขึ้นโดยเฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐนะครับแต่โลกนี้หลายอย่างเปลี่ยนแปลงไป logic นั้นยังใช้ได้อยู่ไหมครับ rate cut ปั๊บตลาดหุ้นจะดูดีขึ้น
คือตอบอย่างนี้ครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับวันนี้นะครับผมตลาดหุ้นนี่
อืม
อืม
ขึ้นอยู่กับ expectation expectation หมายถึงว่ามีความคาดหวังว่าในอนาคตจะเกิด
โอเค
action นี้ขึ้น เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยสังเกตนะครับหลายวันนี้หุ้นตกลงมานะครับเพราะทุกคนเนี่ยคิดกันง่ายๆนะครับว่า
อืม อืม
expectation หรือความคาดหวังนะครับในเรื่องของการขึ้นในการลดดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ย มาถึงแล้วนะครับผมเพราะนั้นก็จะมีการ take profit ออกมาก็จะเห็นตลาดหุ้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นสหรัฐนี่ไหลลงมาประมาณ
อ๋อ
5% แล้ว
อืมอืม
นะครับ ตอบว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมในช่วงเวลานี้แต่ทุกคนไม่ได้ตกใจเพราะมันขึ้นมาหลาย 10% นะครับลงไปสัก 5 ก็ยังถือว่าหย่อนๆนะครับยังรับมือได้อยู่นะครับในเรื่องของความคาดหวังนะครับและเมื่อ
อืม
based on ในสิ่งที่ผมเมื่อกี้นำเสนอครับมันเป็น healthy cut เนี่ย ก็บอกกันว่าตลาดหุ้นเนี่ยคงไม่ได้ผันผวนลดลงมาแบบแรงๆเปรี้ยงๆลงมานะครับก็ลดลงมาในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ถามว่ามันน่าเข้าไปไหมนะครับผมจริงๆบน track record นะครับที่เราเคยไปดูกันมานะครับปรากฏว่า จริงๆตลาดหุ้นเนี่ยจะขึ้นก่อนดอกเบี้ย cut แล้วพอถึงช่วงดอกเบี้ย cut นั้นมักจะเห็น correction
อืม
แปลว่าตลาดหุ้นช่วงนี้ก็จะเห็นความผันผวนอยู่สักระยะหนึ่งนะครับบวกกับนะครับผมในสไลด์หน้าที่5เนี่ยเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อ๋อ
หุ้นเนี่ยมันขึ้นมาเยอะแล้วก็ค่อนข้างแพงมากนะครับในทุกๆ sector เลยนะครับผม
อืม
สลับกันขึ้นตอนนี้เนี่ยทุกคนมองเห็นว่าในกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยมันมีการปรับตัวลดลงก็จริงนะครับแต่กลุ่มเล็กเนี่ย ก็เริ่มทยอยปรับตัวลดลงเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นในภาพนี้จะเห็นภาพในระยะสั้นในช่วงเวลานี้ที่ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยน่าจะยังทยอยนะครับ รับข่าวดีว่า Fed ลดดอกเบี้ยนะครับผมด้วยการยังไม่ยังตลาดหุ้นเนี่ยยังคงผันผวนสักระยะหนึ่งนะครับจนกระทั่งทุกอย่างเนี่ยดูแล้วมีความมั่นคงหรือแน่ใจมากๆกว่านี้นะครับถึงจะค่อยทะยานกลับไปอันนี้เป็นสิ่งที่ผมมองเห็นด้วยครับคุณวิคุณเฟิร์นครับ
อืม ค่ะแปลว่าดูเหมือนจะเป็น sell on fact เหมือนกันนะคะทีนี้ถ้าตัดภาพกลับมาการดำเนินนโยบายการเงินบ้านเราบ้างนะคะพอ Fed ถ้าหั่นดอกเบี้ยจริงกันยายนนี้บ้านเราเองมีความเป็นไปได้แค่ไหนที่คณะกรรมการนโยบายการเงินจะลดดอกเบี้ยตามในช่วงที่เหลือของปีนี้คะ
อืม
โอ้คำถามนี้น่าสนใจมากนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย ต้องไล่ย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับถ้าเกิดเราจำกันได้นะครับว่าในฝั่งของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยไปถึงระดับที่ 5% หรือ 5.5% นะครับในขณะที่ดอกเบี้ยไทยเนี่ยไม่สามารถนะครับปรับตัวขึ้นได้ไปถึงระดับเดียวกันถามว่าทำไมต้องขึ้นระดับเดียวกันก่อนต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในฝั่งของ ปกตินะครับในประเทศ ที่เป็นประเทศกำลังพัฒนาอย่างพวกเรานะครับผมมักจะนะครับในอดีตนะครับมีดอกเบี้ยที่สูงกว่าดอกเบี้ยของทางฝั่งสหรัฐ
อืม
อันนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งนะครับผมที่ดอกเบี้ยของในฝั่งประเทศอย่างเรานะครับผมต่ำกว่าดอกเบี้ยสหรัฐ
อืม
นะครับผมแล้วก็ไม่สามารถนะครับขึ้นไปอยู่ระดับเดียวกับดอกเบี้ยสหรัฐได้ด้วยนะครับเนื่องจากปัจจัยภายในประเทศของเราเอง
อืม
นะครับผมการลดลงของธนาคารกลางสหรัฐถ้าเกิดขึ้นจริงนะครับผมจะช่วยลดแรงกดดัน นะครับผมหรือแนวโน้มของประเทศเรานะครับผมให้มีการลดดอกเบี้ยตามได้บ้าง แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับว่าส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยยังคงติดลบติดลบหมายถึงว่าดอกเบี้ยสหรัฐสูงกว่านะครับกับดอกเบี้ยไทยเนี่ยค่อนข้างมากอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นจริงแล้วเนี่ย มันลดแรงกดดันนะครับผมทำให้ในฝั่งของธนาคารกลางประเทศไทยนะครับผมที่จะลดดอกเบี้ยตามได้หรือไม่ได้ก็ได้เพราะเหตุผลอย่างนี้นะครับว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าสหรัฐลดดอกเบี้ยจริงนะครับผมความคาดหวังนะครับหรือ fund flow เนี่ยก็มีโอกาสนะครับ จะไหลกลับเข้ามาสู่ในฝั่งของประเทศในเอเชียแล้วกันนะครับไม่อยากจะบอกเป็นประเทศไทยอย่างเดียว
อืม
นะครับผมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแรงกดดันที่มันลดลงเนี่ย ช่วยทำให้ค่าเงินของเราเนี่ยไม่ต้องอ่อนค่าลงไปมากกว่านี้ก็เป็นไปได้ นะครับแล้วก็ทำให้นะครับลดภาระนะครับในการที่จะธนาคารMPC บ้านเรานะครับผมที่จะต้องลดดอกเบี้ยต่อได้ด้วย
อือฮึ
นะผมจริงๆแล้วเนี่ยดอกเบี้ยไทยนะครับไม่ได้จำเป็นว่าต้องขึ้นอยู่กับทางฝั่งดอกเบี้ยสหรัฐเพียงอย่างเดียว เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจนะครับว่า แรงกดดันนะครับที่บอกว่าตอนนี้ส่วนต่างดอกเบี้ยที่มันกว้างลงไปเนี่ยมันเริ่มแคบเข้ามาบ้างเล็กน้อยเนี่ย ก็แบ่งเบานะครับผมทำให้ประเทศไทยเนี่ย สามารถนะครับเห็นการลงทุนหรือ fund inflow เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยได้มากขึ้นได้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องในเรื่องที่ดีนะครับในมุมนี้นะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องมองนะครับว่า
ค่ะ
แล้วประเทศไทยเนี่ยสามารถลดดอกเบี้ยได้หรือไม่นะครับก็จริงแล้วเนี่ยถามว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยบ้างนะครับผมเราเห็นอย่างหนึ่งนะครับในรูปมุมบนซ้ายนะครับผมจะเห็นนะครับว่าตัวเลขเงินเฟ้อในฝั่งของการผลิตนะครับผม สูงกว่าเงินเฟ้อเส้นสีเหลืองนะครับในฝั่งของภาคการบริโภค
อืม
อันนี้เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น แต่ไม่สามารถผลักให้กับผู้บริโภคได้ แปลว่าการบริโภคของประเทศไทยยังคงอ่อนแออยู่ในเวลานี้นะครับผมยังผลักออกมาไม่ได้นะครับผม การว่างงานนะครับก็มีเทรนด์ที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับตามข่าวที่เราเห็นนะครับว่าเริ่มมีการทยอยการปิดโรงงานอะไรก็แล้วแต่นะครับตัวเลขนี้อาจจะยังอัปเดตไม่เท่านะครับผมต้องดูตัวเลขใหม่ๆนะครับว่าอัตราการว่างงานในประเทศจะเป็นอย่างไร ในขณะที่ในเรื่องของตัวความเชื่อมั่นในเรื่องของการบริโภคของประชาชนเนี่ยก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวดีขึ้นมากนัก
อืม
นะครับผมและที่สำคัญนะครับประเทศไทยนะครับคนส่วนใหญ่นะครับยังคงฝากเงินนะครับจะเห็นว่าอัตราเงินฝากเนี่ยการฝากเงินยังคงสูงอยู่อันนี้มองเห็นอะไรครับมองเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการบริโภคของประเทศไทยเนี่ยยังคงอ่อนแอ นะผมจริงๆการลดดอกเบี้ยเนี่ย ช่วยได้บ้างแต่จะช่วยได้ไม่เยอะนะครับผมสิ่งที่จริงๆแล้วจริงๆต้องมองว่าทางการเนี่ยควรจะทำอะไรบ้างนะครับควรจะหาหนทางนะครับผมในการกระตุ้นนะครับให้เกิดการพัฒนา ในเรื่องของตัวภาคเอกชนนะครับให้มีการเข้ามาลงทุนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเพื่อสร้างนะครับอุปสงค์ใหม่ๆให้ขึ้นประเทศนะครับอันนี้เป็นระยะในระยะยาวนะครับถ้าตอบโจทย์ตรงนี้ก็ต้องไปดูนะครับว่าแล้วถ้าเกิดว่ามี digital wallet ในช่วงเวลานี้เนี่ยจะช่วยได้ไหมจริงๆแล้วช่วยได้ในระยะสั้นในบางหมวดในบาง sector นะครับใน sector ที่เกี่ยวข้องกับ consumption แต่ใน sector อื่นๆเนี่ยก็ยังต้องหวังพึ่งนะครับในภาคการคลังนะครับเข้ามาช่วย
ค่ะ
หากมองในมุมนี้นะครับผมภาคการคลังน่าจะเป็นตัว lead มากกว่าภาคการเงิน การลดดอกเบี้ยในรอบนี้เนี่ยมีผลบ้างครับถ้าเกิดว่าไทยจะลดนะครับแต่คงไม่ได้มากอะไรที่ทำให้เกิดในเรื่องของimpact แรงๆกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมมองเห็นครับคุณวิคุณเฟิร์นครับ
ค่ะ
ครับพี่เอ็มครับมาคำถามสุดท้ายคำถามพารวย <laughs> ภาวะดอกเบี้ยแบบนี้ที่บอกว่า speculate ว่าเดี๋ยวกันยาอาจจะมี rate cut ด้วยเราควรจะลงทุนอะไรดีครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยในฝั่งของการลงทุนนะครับถ้าบอกว่าตลาดหุ้นยังคงผันผวนอยู่บ้างนะครับในช่วงเวลานี้เนี่ย ผมก็ตอบเหมือนกันนะครับในฝั่งของกองทุนตราสารหนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดนะครับแต่จริงๆสิ่งนึงที่ผมยังไม่ได้พูดถึงไปนะครับในรอบนี้คือว่าการลดดอกเบี้ยของ Fed รอบนี้เนี่ยจะมีผลกระทบกับช่วงดอกเบี้ยระยะสั้นช่วงดอกเบี้ยระยะสั้นคือช่วงประมาณ1เดือน2เดือนถึงประมาณ 1-2 ปีเป็นต้นนะครับผมแต่ไม่ได้มีผลกระทบกับดอกเบี้ยระยะยาว นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการโฟกัสในดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยจึงควรจะอยู่ในกองทุนตราสารหนี้ที่อายุการลงทุนเนี่ยไม่ได้ยาวมาก
อืม อืม
แต่ต้องยาวเพียงพอนะครับที่ทำให้เราเนี่ยได้ผลตอบแทนนะครับหรือว่ามีโอกาสได้หวังในเรื่องของ capital gain บ้างในอนาคตเนี่ยในบางกองทุนของเรานะครับที่มีความน่าสนใจนะครับไปดูในสไลด์หน้าสุดท้ายของผมด้วยก็ดีนะครับผมก็คือว่าเราก็มองเห็นนะครับว่าเรามีบางกองทุนนะครับในฐานะที่เราเป็นนะครับในฝั่งของ distributor นะครับผมเราก็สามารถขายกองทุนได้ทั้งฝั่งของบลจ.ไทยพาณิชย์แล้วก็บลจ.อื่นนะครับผมสองกองทุนเนี่ย นะครับในฝั่งของการลงทุนเนี่ยครับ ลงทุนในกองทุนต่างประเทศกองเดียวกันนะครับคือกองทุน PIMCO Income
อืม
เรามองตัวนี้นะครับ duration อยู่ประมาณสัก 3-4 ปีเนี่ยเป็นช่วงจังหวะ sweet spot ที่เหมาะสมนะครับผมระดับนี้นะครับในฝั่งของการลงทุนเนี่ยต้องบอกว่ากองทุน PIMCO เนี่ยพยายามนะครับหลีกเลี่ยงการลงทุนในฝั่งที่มันเป็น ต่ำกว่า investment grade bond ลงมาเยอะมากสมัยก่อนเขาลงพวก below investment grade bond เนี่ยค่อนข้างเยอะปัจจุบันนี้ปรับลดลงมาเยอะมากเลยนะครับอยู่ในฝั่งที่เป็น IG investment grade bond เนี่ยก็ช่วยทำให้ในเรื่องของเครดิตมีความน่าเชื่อถือเพิ่มสูงขึ้นในขณะที่อายุเฉลี่ยการลงทุนเนี่ยไม่ได้ยาวมากนักแล้วก็มีการบริหารจัดการในช่วง curve ต่างๆนะครับหมายถึงว่า เขามีการบริหารจัดการด้วยการ take short take long ในช่วงต่างๆของ curve ได้อย่างเหมาะสมเนี่ยช่วยทำให้การลงทุนเนี่ยน่าจะฟันฝ่าอุปสรรคในเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็เรื่องของตลาดหุ้นในช่วงจากนี้ไปได้ด้วยเช่นกันครับ
อืม
อันนี้ก็ฝากนำเสนอด้วยครับคุณวิคุณเฟิร์นครับ
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณเอมชัดเจนทีเดียวค่ะสวัสดี
ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดี
ค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
คุณรุ่งโรจน์ เสกสรรวิริยะนะคะผู้อำนวยการอาวุโส Investment Product Selection and Partnership ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะเพราะฉะนั้นต้องดูค่ะไม่ใช่แค่ว่าจะลดไม่ลดนะคะในเดือนกันยายนแต่ว่าต้องดูความคิด Fed ด้วยว่าลดเพราะอะไรนะคะซึ่งคุณเอ็มก็บอกชัดเจนว่าน่าจะเป็น Healthy Cut นะคะคือหั่นดอกเบี้ยพร้อมกับสุขภาพของเศรษฐกิจที่ยังดีนะคะไม่ว่าจะเป็นมิติไหนก็ตามแต่อย่างไรก็ตามนะคะตอนนี้หุ้นน่าจะผันผวนระยะสั้นพอสมควรเพราะว่าก็มีการขายทำกำไรไปด้วยสำหรับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีดังนั้นถ้าถามว่าบ้านเราจะลดตามหรือเปล่าไม่ใช่ประเด็นหลักแต่ว่าทำให้แรงกดดันในการที่จะตัดสินใจของคณะกรรมการนโยบายการเงินบ้านเราเนี่ยน้อยลงนะคะดังนั้นมีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าเศรษฐกิจโตต่ำด้วยคนว่างงานก็น้อยคนกอดเงินสดนะคะแต่สิ่งที่สำคัญกว่าในการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยช่วงเวลานี้นะคะคุณเคนบอกว่าควรจะลีดด้วยนโยบายการคลังมากกว่านโยบายการเงินส่วนใครจะลงทุนค่ะตราสารหนี้นะคะที่2กองทุนที่บอกไว้ก็ duration ไม่มากนะคะ 3.8 ปีโดยประมาณค่ะ
ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ